เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม GTA San Real Life กันอีกแล้วนะครับผมอยู่กับ ไอ้จ่องคนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมก็คือไม่มีนะครับผม เพิ่มเติมก็ปกติก็ตอนนี้ก็เริ่มเช้าแล้วเนาะ เวลาก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วอะก็ถึงเวลาที่เราต้องไปรับ ลูกของจ่องนะครับกลับบ้านนะครับผมนั่นก็คือ เจ้าเจมส์นะ ฮะ ต้องไปรับเจ้าเจมส์กลับบ้านนะครับผม เพราะว่าโรงเรียนก็เริ่มปิดเทอมกันแล้วนะครับผม ก็ต้องไปรับ เจ้าเจมส์กลับบ้านนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปรับเจ้าเจมส์กันนะครับผม ตรงนี้มีไฟแดงต้องจอดก่อน โอเค อ่ะไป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 ไฟเขียวแล้ว บางคนก็อาจจะ คิดว่าเอ๊ะแฟนเจ้าจ่องหายไปไหนนะผมก็บอกไปแล้วนะว่า เมียจ่องนะไปทำงานที่ต่างประเทศนะผม ก็ที่จ่อง ไม่ใช่จ่องก็ที่จ่องมีเงินใช้เนี่ยก็เพราะว่า เมียของจ่องนี่แหละฮะ เขาไปทำงานที่ต่างประเทศนะผมเป็นเจ้าของบริษัทนะ เอารถดับ อ่ะไปไปไฟเขียวแล้วเอาพี่ปาดเฉยเมื่อกี้นะผม จอด มอไซค์อย่างเท่ เอารถดับอีกแล้ว โอ้ทำไมวันนี้มันวุ่นวายจังวะเนี่ย รถเยอะนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปเส้นนี้ก็ได้ปะ จอดไฟแดงอ้าวคุณตำรวจสวัสดีครับคุณตำรวจ สวัสดี ขับรถไม่ใส่หมวกกันน็อกเดี๋ยวก็โดนหรอก โทษทีครับพอดีหมวกหาย โอเคไฟเขียวแล้ว อันนี้ก็ไฟเขียวแล้วนะผมก็ไปได้เลยนะ เราขับ เลนขวา เอ้ยตำรวจ เดี๋ยวกูโดน อ่ะจอด รอให้พวกนี้ไปก่อนนะผม แล้วเราค่อยตามมัน <laughs> เราต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีกฎนะครับผม บ้านเมืองจะได้เป็นระเบียบ หรือว่าเราจะรับเจมส์เสร็จหลังจากนั้นเราก็ไป พาเจมส์ไปซื้อของที่ตลาดกันไหมแล้วหลังจากนั้นก็จะพาเจมส์นะไปเยี่ยมคุณปู่นะครับผม แอะรถดับอีกแล้ว หลายคนอาจจะถามว่า ปู่ของเจมส์นั้นคือใครก็คือพ่อของโจกับจ๋องนั่นแหละเพราะว่าจ๋องกับโจเป็นพี่น้องกันนะผม ก็เลย มีก็เอาง่ายว่า เป็นพี่น้องกันนะ มันก็ต้องมีพ่อคนเดียวกันอยู่แล้วถูกไหมพี่น้องแท้ เพราะฉะนั้นเจมส์ก็ต้องเป็นหลานของ พ่อจ๋องนะครับผม นั่นเอง เอารถดับอีกแล้วรถเป็นอะไรวะชอบดับ เกมนี้ผมโคตรเกลียดเลยเวลาจอดแล้วรถแม่งดับเนี่ย อันนี้นะครับขวาผ่านตลอดนะครับผม ถ้าเป็นอันนี้ก็ต้องจอดนะผมไฟแดงนะฮะ แต่ถ้าทุกทางมันจอดกูก็ไปได้นะครับผมนี่ไงถึงโรงเรียนแล้ว หลบดิ เรามาจอดที่เดิมนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราโทรตามเจมส์ก่อนนะครับผม รอเจมส์ลูกเจมส์ลูก ครับพ่อครับพ่อ พ่อมาถึงโรงเรียนลูกแล้วลูก ลูกรออยู่ไหนเนี่ย มาหาพ่อที่ลานจอดรถเหมือนเดิมนะลูกครับพ่อครับพ่อ เอ้านี่ไงมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเจมส์กับจ่องเปลี่ยนไปอ้าว โอเคงั้นนะก็คิดซะว่าไอ้จ่องนี่ไปทำทรงผมใหม่แล้วเปลี่ยนชุดใหม่แล้วกันนะส่วนไอ้ เจมส์นี่ก็น่าจะตัดผมใหม่นะครับผมแล้วก็ถอนหมวกเอาเป็นไงบ้างลูก อยู่ที่โรงเรียนเป็นไงบ้างอ๋อก็สนุกดีนะพ่อ เอา หันมาคุยกันก่อนสิลูก อ่ะ มันสนุกไหมอยู่โรงเรียนประจำเนี่ยสนุกครับพ่อสนุกดี ผมอยากเรียนโรงเรียน ผมอยากเรียนโรงเรียนประจำจนจบเลยอะพ่อได้ไหมอะ ได้สิลูกก็กูจะให้มึงอยู่โรงเรียนประจำเนี่ยแหละ ไป เจมส์ขึ้นรถเลยลูก ครับพ่อ เจมส์เดี๋ยววันนี้พ่อจะพาลูกไป ซื้อเสื้อผ้าไปซื้อขนมไปซื้ออะไรที่ตลาดนัดกันนะลูก จริงเหรอพ่อ ตลาดที่ไหนอะ นั่นแหละ เดี๋ยวพ่อพาไปช้อปปิ้ง ได้ครับพ่อ ถ้าเกิดเกมบั๊กหรือเกมหลุดก็ต้องขอประทานอภัยกันด้วยนะครับเพราะว่า ลง mod ไว้เยอะมาก <laughs> ก็ผมก็ค่อยๆนั่งลบ mod ทีละตัวแล้วแหละเพราะกันเกมหลุดนะครับผม แต่มันก็น่าจะหลุดแหละกูว่านะ ไฟแดงอีกแล้ว เป็นไงไปเรียนมาเกรดได้เท่าไหร่ลูก รถดับเบื่อรถดับจริงๆเกรดผมได้ เกรด4ครับผม จริงเหรอลูกอู้ลูกเก่งมากเลย ไฟแดงแล้ว โอ้รถชนขอไม่จอดแล้วกัน เค เราขึ้นทางนี้ เราจะขึ้นทางด่วนนะครับผม เออ นี่แล้วเราก็ลงทางนี้ โอเค โอ้รถชน ก็แถวนี้มันมีตลาดนัดเปิดใหม่ด้วยอะลูกพ่อก็เลยจะพาลูก ไปแวะซื้อของนิดหน่อยอะ จริงเหรอพ่อ จริงสิลูกเขาเพิ่งมาเปิดใหม่ตั้งแต่ เมื่อวานซืนนี้เอง โอ้จริงๆตลาดน่าจะใหญ่นะพ่อ นี่อยู่ตรงนี้เลยตลาด นี่ไงทางเข้าเห็นไหม ว่าแต่เราไม่มียามเหรอวะ ยามหายไปไหน อ๋อยามเข้าห้องน้ำอยู่ครับเข้าฟรีได้เลยครับ โอเค โอ้มีคนมาจอดรถด้วย โอ้ตลาดใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้พ่อตลาดใหญ่มากเลย ไปเดี๋ยวเราลงไปแวะกันลูกไป ลูกอยากกินขนมไหม หิวสิพ่อเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยนะเนี่ย อ่ะงั้นลูกอ่ะมากินเลยลูก โอเคพ่อก็กินลูกก็กินนะอร่อยไหม อร่อยไหมลูก อร่อยสิพ่อ อร่อยมากเลยพ่อ โอ้มีร้านฮอทดอกด้วย เอ้า เจมมาดิ มาลูกมาหาดูเสื้อผ้ามา เจม เร็วๆดิลูกเดินเร็วๆครับพ่อครับพ่อ นี่ลูก อันนี้คือเสื้อผ้านะลูก งั้นลูกก็หาดูลายพรางนะลูกเดี๋ยวพ่อจะเลือกเสื้อผ้าไปให้คุณปู่ก่อน ครับพ่อ ตัวนี้ก็สวยนะตัวนี้ก็สวย ลองหาแจ็คเก็ตไปให้แกมั่งดีกว่า มีแต่ลายสวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ งั้นพ่อขอนั่งเลือก เสื้อผ้าก่อนนะลูกได้พ่อได้พ่อเดี๋ยวผมยืนรอ อันนี้ก็สวยดีอันนี้ก็ สีสดไปโอ้โห มันมีเสื้อผ้าเยอะมาก งั้นขอตัวเลือกสักพักก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันที่รถ เฮ้ยครับเราก็ซื้อกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ไปเดี๋ยวเรา กลับบ้านนะครับผม กลับบ้าน ไม่ใช่ดิ หรือว่าเราจะไปหาโจก่อน แป๊บนึงนะขอคิดก่อน หรือจะให้จ่องไปหาโจก่อน งั้นไปหาคุณปู่กันลูกไป ไปเดี๋ยวเราจะพาเจมไปหาปู่กันนะครับผม อุ๊ย โอ้ย รถชน ให้เจมไปหาปู่ ไปเยี่ยมแกกันหน่อยนะลูก ได้ครับพ่อ ไฟแดง มีคนล้มมีคนล้ม วันนี้รถเยอะดีเว้ย โอเค ไปทางนี้ก็ได้นะลูกครับพ่อ แต่ว่าคือพ่อของโจก็จ๋องเนี่ยก็ไม่ได้ เจอกันตั้งนานแล้วนะครับผมตั้งแต่โอ้ part ที่เท่าไหร่อะ โอ้ตั้งแต่ part ที่ เขาเรียกว่าอะไรวะ ตั้งแต่ part ที่ผมเล่น ขับ ทำงานแท็กซี่มั้งครับ ที่ไม่ได้เจอพ่อเลยอะ ไปเราตัดไปเลย ไม่ได้เจอพ่อกันตั้งแต่ part แบบ part ตอนต้นๆเลยเนาะ อันนี้ก็ตอนที่24แล้วอะก็นานอยู่นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปหาปู่กัน ซื้อเสื้อมาเต็มเลยนะครับผม ผมว่า พ่อของจ่องน่าจะชอบนะครับผมกับเสื้อผ้าอาหารอะไรพวกนี้ที่ซื้อไปให้แกนะครับผม นี่บ้านก็อยู่ตรงนี้ นี่บ้านไม่ใช่ดิบ้านอยู่ตรงนี้ เอ๊ะ ทำไมบ้านเงียบๆจังวะ พ่อ ปู่ครับ พ่อปู่ครับพ่ออยู่หรือเปล่า พ่อครับ โอ้ พ่ออยู่ไหมเนี่ย ไหนลองเคาะกระจกเรียกสิ ปึกปึกปึก พ่อ เหมือนพ่อจะไม่อยู่อะผม พ่อไปไหนอะ พ่ออยู่ลานจอดรถหรือเปล่า เฮ้ย นี่มัน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยพ่อ คุณปู่ เฮ้ยพ่อ เฮ้ยพ่อเป็นไรอะ เฮ้ย เอา เจมส์ คุณพ่อเสียชีวิตแล้วลูกไม่ใช่ดิคุณปู่เสียชีวิตแล้ว คุณปู่ พ่อทำไมปู่เขาถึงเสีย มาเจมส์มานี่ก่อนลูก ไปเดี๋ยวเราโทรหาคุณอาก่อนนะลูก เดี๋ยวพ่อขอโทรหาอาก่อนนะลูกตอนนี้พ่อเสียไม่ใช่ตอนนี้ปู่เสียแล้ว คนดูครับตอนนี้ พ่อของจ่องกับโจ เสียชีวิตแล้วครับผม เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ไปเดี๋ยวเราโทรหาโจก่อนนะครับผม เดี๋ยวโทรหาโจก่อน ฮัลโหลฮัลโหลโจ ว่าไงพี่มีอะไรเหรอจะให้อะไรช่วยอีกอะจะให้ผมช่วยอะไร นายไม่ต้องช่วยอะไรหรอก แต่ว่าตอนเนี้ย พ่อเสียแล้ว ฮะว่าไงนะพี่ พ่อเสียได้ไงใครทำอะไรพ่อ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อกลางวันอะฉันไปเดินตลาดนัดมากะจะซื้อเสื้อมาให้พ่อนั้นได้ใส่สรุป พ่อเสียแล้ว จริงเหรอพี่ งั้นเดี๋ยวผมโทรเรียก รถขนศพมาให้แล้วกันนะพี่เดี๋ยวผมมาหาด้วย ได้น้อง โอเคครับตอนนี้เราก็โทรหา โจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวเราตัดไปที่โจกันนะครับผม โอ้ย คุณพ่อเสียได้ไงวะเนี่ยตายแล้วต้องไปบอกเมียก่อน เมีย ที่รัก ว่าไงเหรอว่าไงเหรอโจมีอะไรเหรอ คุณพ่อเสียแล้ว ฮะ คุณพ่อเธอเสียแล้วแล้วเสียได้ไงอะ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่า พ่อเป็นอะไรถึงเสีย เดี๋ยวต้องโทรเรียก รถขนศพมา เดี๋ยวฉันต้อง เอ้ยไม่ใช่ดิเดี๋ยวผมต้องไป ดูพ่อที่บ้านก่อนว่าสรุปมันเป็นยังไงกันแน่ตอนนี้จ่องก็น่าจะอยู่ที่บ้านพ่อนั่นแหละ แล้วต้องให้มิวไปด้วยไหมนะ มิวไม่ต้องหรอกมิวดูแลบ้านนี่แหละ เดี๋ยวผมไปคนเดียวก็พอ โอเค ครับก็สงสัยโจมันต้องเรียกรถขนศพมานะครับผม ไม่ได้แล้วอย่างนี้ พ่อเสียชีวิตนะครับผม เป็นเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับผมคุณพ่อของโจกับจ่องเสียชีวิต และเจมก็แทบไม่ได้จะเจอ คุณพ่อเลยนะครับผม ไม่ใช่ดิเจมก็แทบจะไม่ได้เจอคุณปู่เลยนะครับผมกูชอบพูดผิดอยู่เรื่อยเลยก็ ขอโทษด้วยนะครับผม เศร้าจริงๆนะครับผม part นี้ พ่อเสียชีวิต โอเค ถ้างั้นก็ part นี้ก็ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องผมนะครับผม แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ